คุณภูมิธรรมคะเมื่อเช้าเนี่ยหารือกับทางแม่ทัพภาคที่ 4 กับทาง ตำรวจภูธรภาค 9 เรื่องความรุนแรงในพื้นที่ ตอนนี้มีการประเมินยังไงบ้างทำไมสถานการณ์มันดูเหมือนมันจะรุนแรงขึ้นในระยะนี้นะคะ
ครับก็ เรื่องนี้ที่มันเกิดติดต่อกันภายใน 4-5 วันเนี่ยนะครับ มันก็เป็นสถานการณ์ที่ เป็นความไม่สบายใจของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็เกิดความ อาจจะเกิดความไม่มั่นใจต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราก็เป็นห่วงก็พยายามจะรีบเข้ามาดำเนินการแก้ไขเมื่อเช้านี้
ค่ะ
เมื่อคื
ค่ะ
นผมได้คุยกับท่านผู้บัญชาการทหารบกซึ่งท่านอยู่ที่ สิงคโปร์ นะครับได้โทรคุยกันแล้วก็ได้คุยกับทางผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
นะครับ ก็ได้คุยทั้งสองท่านแล้วก็ได้สั่งการไปแล้วว่าผมอยากเห็นการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนให้ทำงานเชิงรุกเข้าไปจัดการปัญหาแล้วก็ให้ยุติสถานการณ์ตรงนี้ให้ได้
ค่ะ
โดยเร็ววันเพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับที่เกิดเหตุเราก็จะแก้ปัญหาเพื่อสร้างความมั่นใจให้พวกท่านทั้งหมดเนี่ยอย่างเต็มที่และโดยเร็วนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านรัฐมนตรีคะในพื้นที่นะคะขออภัยค่ะในพื้นที่มีการประเมินยังไงว่าตอนนี้เนี่ยระยะหลังเป้าหมายมันจะกลายเป็นกลุ่มเปราะบางเสียส่วนใหญ่นะคะประเมินกันยังไงบ้างคะท่านคะ
นี้ ที่ คือขณะนี้ เหตุผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนแต่มันมีทางที่เป็นไปได้จากการข่าวหลายทางและเราก็ได้ เข้าไปตอนนี้เรารู้แล้วว่ามีใครต่อใครต่อใครต่อใครที่อยู่ในเครือข่ายบ้างนะครับ ก็ยังไม่อยากประเมินอะไรตอนนี้ให้ฟังนะครับอยากจะขอเคลียร์ภายใน7
ค่ะ
วันนี้ให้มันได้รู้ผลมากก่อน
ค่ะ
ผมได้บอกไปแล้วว่าระยะยาวเราวางไว้มีการคุยกับท่านอันวาแล้วก็พยายามจะประสานกับ พรรคการเมืองต่างๆที่จะช่วยกัน ประสานและแก้ไขปัญหาระยะยาวแต่ระยะสั้นเนี่ยเมื่อเช้าผมบอกกับแม่ทัพภาค 4 ซึ่งในโครงสร้างเนี่ยท่านเป็นตัวหลักในการที่จะเชื่อมกับทางผู้บัญชาการภูธรภาค
ค่ะ
9อยู่ภายใต้ร่มอันนี้แล้วก็ทางมหาดไทยก็อยู่ภายใต้ร่มอันนี้สบต.ก็อยู่ภายใต้ร่มอันนี้นะครับก็ได้บอกไปแล้วว่า
ค่ะ
เฉพาะหน้าเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือต้องยุติ การก่อเหตุนี่โดยเร็วแล้วก็ได้มีการดำเนินการผมได้สั่งการไปว่าท่านต้องทำในสิ่งที่ท่านควรทำนะครับ ในกรอบอำนาจหน้าที่ที่ทำงานในเชิงรุกให้ออกไป
ค่ะ
นะครับก็ เรื่องยุทธการก็คงพูดอะไรมากไม่ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ผมว่าท่านรอดู ภายใน7 วันที่มันเกิดอะไรขึ้นแล้วค่อยสรุปดีกว่า
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นั่นเป็นแง่ของความมั่นคงถูกต้องไหมคะท่านรองนายก
ใช่ครับ
ค่ะถ้าในฟากของการตั้งหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขตอนนี้มีความน่าจะมีความเร่งด่วนขึ้นมาแล้วหรือไม่คะน่าจะมีการมองไว้แล้วใช่ไหมคะ
ก็เป็นความเร่งด่วนแต่ผมก็ยังไม่ตั้งเพราะว่ายังคุยข้อสรุปหลายอย่างไม่ได้แล้วก็ผมก็ถามคำถามกลับไปว่าคนที่มาเจรจาที่ผ่านมาเนี่ย ใช่ BRN ตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าใช่ระดับที่สามารถที่จะพูดคุยได้หรือเปล่า
BRN ค่ะ อืม
เพราะว่าระหว่างที่คุยมาตลอดเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาตลอด นะครับแล้วก็มันก็ไม่ได้ผลอะไรเพราะนั้นถ้าคุยไปอย่างนี้มัน ก็จะไม่เกิดประโยชน์เพราะควรจะต้องได้คนที่สามารถที่จะจัดการได้จริงๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เขาพยายามจะ
อืม ค่ะ
เร่งขอคุยให้โดยเร็วซึ่งผมก็บอกเขาว่าก็หยุดยิงนะครับถ้าหยุดยิงได้แล้วก็คุยกันก็โดยจะเจรจาได้มันก็ควรจะยุติในสภาพปกติผมก็ขอเขาช่วงเดือนรอมฎอนว่าเดือนรอมฎอน1
ค่ะ อืม
เดือนเนี่ยหยุดเลยอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์นะครับแล้วก็ถ้าจบแล้วก็เราจะเริ่มพูดคุยผมก็จะตั้งคนที่เข้ามาพูดคุยที่เหมาะสมซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิดไม่ได้บอกว่าผมจะตั้งใครมาคุยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือท่านนันวาเนี่ยท่านได้ตั้งผู้เจรจานะครับที่สนับสนุนผู้ช่วยสนับสนุนเนี่ยขึ้นมาแล้วซึ่งผมก็จะพบกับท่านในการที่จะรับฟังแล้วก็มีโจทย์ที่จะให้เขาไปว่า
อืม
ผมต้องการเรื่องอะไรบ้างในหลักการอะไรถ้าใช่พอเห็นด้วยก็มานัดการเจรจากัน นะครับแล้วก็ผมก็ต้องการคนที่มั่นใจว่าเป็นคนที่สามารถควบคุมกำลังนะครับทางอาวุธนะครับได้อย่างเป็นจริงถึงจะคุยนะครับถ้ามาคุยแบบคุยไปเรื่อยขอนู่นขอนี่แต่ว่า
อืมค่ะ ค่ะ
บอกให้หยุดก่อนแล้วมาคุยกันก็หยุดไม่ได้ถ้าหยุดไม่ได้มันก็ผมก็ไม่รู้ว่าผมเจรจาไปแล้วมันจะได้ผลออกมาเป็นยังไง
อืม ค่ะค่ะท่านบอกว่าถ้าพูดถึงในพื้นที่เนี่ยเขาก็อยากให้มีการกระบวนการในการพูดคุยสันติสุขหรือว่าพูดคุยให้เกิดความสงบในพื้นที่ให้เกิดสันติภาพในพื้นที่ได้อย่างแท้จริงนะคะแต่ขณะเดียวกันก็มีการพูดถึงเหมือนกันว่าตอนนี้ดูเหมือนจะขาดการมีส่วนร่วมจากคนในพื้นที่ควรจะมีพื้นที่ให้ได้คนในพื้นที่ได้ร่วมกันแสดงความเห็นหรือว่าได้ร่วมกันส่งข้อเสนอแนะไปเพื่อให้เกิดความสันติสุขในพื้นที่จริงๆตรงนี้ทางรัฐบาลมีการพิจารณาในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ข้อเสนอจาก การมีส่วนร่วมของพื้นที่ในการที่จะขอให้เป็นอย่างไรเนี่ยโดยปกติก็มีการส่งข้อสรุปต่างๆมาเราก็รวบรวมไว้หมดอยู่แล้วนะครับ
อืม
ส่วนว่ากระบวนการในการที่เราลงไปทำขณะนี้ผมให้ทุกหน่วยไปเนี่ยก็ให้ดึงความมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มาประมวลกันเพราะว่าในพื้นที่เองก็เห็นไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ชาวพุทธเองเขาก็กังวลใจก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ทางผู้นำศาสนาก็ต้องการพูดคุยกันก็อย่างแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็ไปในเป้าที่ต้องการสร้างสันติสุขร่วมกันเพราะนั้น
อืม
เราเองเรายืนหลักการอยู่แล้วว่าเราต้องยอมรับสังคมพหุ นะครับ
ค่ะ
พหุวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ต้องยุติสงครามได้จริงแต่ว่ายังไงก็ต้องเจรจาภายใต้กรอบของกฎหมายรัฐธรรมนูญไทยซึ่งเป็นระบบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตรงนี้เป็นเงื่อนไขที่รับกันได้ก็มาคุยกันแต่ถ้าจะแบ่งเป็นรัฐปัตตานีออกไปหรือจะเป็นรัฐอิสระออกไปเนี่ยอันนี้เราคงไม่เจรจา
อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามองถึงคนในพื้นที่เองค่ะท่านก็ตอนนี้เหมือนเขาจะอยากให้มีคนที่รับผิดชอบก็คือน่าจะมีคนที่เป็นตัวตนในการได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าคณะพูดคุยหัวหน้าคณะเจรจาขึ้นมาจริงๆจากทางฝากฝั่งรัฐบาลด้วยตรงนี้จะสามารถตอบสนองคนในพื้นที่ได้ไหมคะเพราะว่าส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าถ้ากระบวนการมันเริ่มแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นก็ได้นะคะ
ก็กระบวนการมันเริ่มมานานแล้วแต่มันก็ยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอแล้วก็หนักขึ้นไปเรื่อยๆเพราะนั้นมันก็ ไม่ใช่คำตอบว่าพอตั้งอันนี้ขึ้นมาแล้วทุกอย่างจะหยุดนะครับ
อืมค่ะ
ผมไม่ได้ปิดกั้นการเจรจาและพร้อมจะตั้งทันทีในการคุยแต่ขอให้ได้คนที่จะคุยจริงๆถ้าตอบตรงนี้ไม่ได้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าไปคุยแล้วมันจะเกิดผลอะไร
อืม อืม ค่ะค่ะขณะเดียวกันในแผนค่ะ
เป็นทิศทางที่เราสนับสนุนอยู่แล้วให้เกิดการเจรจาร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะแผนยุทธศาสตร์ในการดับไฟใต้เห็นว่าล่าสุดนี่ทำเสร็จแล้วหรือไม่คะท่านคะ
ทำขึ้นมาหน่วยที่เป็นหน่วยทำกับหน่วยปฏิบัติบางหน่วยเขายังไม่เห็นว่ามันมีความ สอดคล้องกันก็จะสั่งผมได้สั่งให้ไปแก้ตอนนี้ได้ยินว่าแก้มาแล้วแต่ว่าก็กำลังจะเข้าประชุมเพื่อจะพิจารณาร่วมกันอีกที
อืม อ๋อ ค่ะ อืมพอจะเปิดเผยรายละเอียดได้ไหมคะว่าส่วนไหนที่อาจจะยังคงต้องมีการปรับปรุงแก้ไขกันอยู่น่ะค่ะ
ก็ผมว่ารอให้เสร็จแล้วก็แถลงทีเดียวนะครับน่าจะดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จริงๆเดิมผมจะลงไปเนี่ยผมจะคุยในอำเภอ
ค่ะ
นะครับ 2-3 จังหวัดภาคใต้ทุกอำเภอ
ค่ะ
แล้วก็จะคุย ผู้กำกับสถานีตำรวจทุกสถานีใน3จังหวัดชายแดน
ค่ะ
แล้วก็จะคุยกับผู้บังคับกองพันกับผู้การกรมนะครับในแต่ละท่านแล้วก็คุยกับนักธุรกิจที่ผมจัดเซสชั่นไว้หมดแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะนั้น ผมก็จะเอาแผนทั้งหมดเนี่ยมาถามว่าอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
work ไหมในทางปฏิบัติแล้วก็คุยกันนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ผมว่าก็ตอนนี้ผมก็เร่งแล้วล่ะแล้วก็
อา
คิดว่ามันก็ควรจะต้องรีบสรุปโดยเร็วก็
ค่ะ
ขอให้สรุปชัดเจนแล้วค่อยแถลงดีกว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นมีกรอบยุทธศาสตร์ เต็มไปหมดก่อนหลังอะไรถึงจะสับสนกัน
อื้อฮือ ค่ะ